สวัสดีปีใหม่จ้า เพิ่งเล่นคิโป้มา แต่ละตัวหน้าก็จะประมาณนี้ ไปเล่นคิโป้กัน <laughs> เล่นน้ำฝนตะคืนครับ ตะคืนฝนตกครับ ปล่อยปุ๊บลงน้ำครับ ลงบวกครับ ไปดูผลงานบวกนาง เลอะเทะมาก วันนี้ออกมาได้ครับ วันนี้ต้องอยู่กินเพียงครับ เพราะว่าฝนตกตะคืน เพราะว่าเอ่อ มันจะ ไปซอกงาครับ ณตอนนี้ก็คือเป็นคิโป้ครับกองปอย มีความสุขมากครับ ตอนนี้ ในการเล่นคิโป้ ขอกินฟางก่อนครับ บึ้นมาตอนถ้าแดดดีๆก็น่าจะเอาออกครับ น่าจะเอาออกไป ฝนตกครับ ฝนตกแต่คืนทั้งคืนเลยครับ บรรยากาศครับตอนนี้ บรรยากาศฝนตกแต่คืน นี่ก็มีมืดๆมาอยู่นะครับ แต่ยังปตก เรากำลัง มาลุ้นกันว่าถ้าตกมันเจ้านี่ก็คงออกมาได้อะครับ ต้องอยู่ในบ้านครับกินผางครับ ดูการป่าอื่นครับ ป่ากำลังอื่น ตกแน่ ถ้าเป็นจังสี่ตกแน่ ใครสนใจขี้ควายครับ สั่งได้ครับตอนนี้ ออเดอร์มาครับออเดอร์รัวๆจ้า ลูกใหญ่ๆเลยจ้า แกนละสามสิบบาทครับ แกนใหญ่ๆแล้วครับ แต่ว่านี่คงจะ อีกสักติดสองติดนะครับรอมันแห้ง บรรยากาศครับ นี่เริ่มถ่ายกันหมดแล้วครับ นี่ก็เริ่มถ่ายกันหมดแล้ว เถียงนาครับเถียงนาเถียงนาน้อยครับ เริ่มเขียวครับ ตอนนี้เริ่มทุกอย่างก็เริ่มเขียว ได้ฝน เริ่มเขียวกันหมดแล้วครับ น้ำนู่นหน่อยครับ จะมาถึงหรือเปล่าเมฆฝน มาลุ้นกันครับเช้านี้ออกไปก็ เสียเวลาครับ เสียเวลาในการไปไล่จับครับ วันนี้ก็คงจะกินฟางครับ ลูกๆ อ่าสวัสดีปีใหม่ครับ จบขอจบคลิปตัวอีนะครับผม